ในวันที่โลกเป็นใจ สิ่งดีๆมากมาย มักจะเกิดขึ้นกับเราโดยที่ไม่รู้ตัว และขึ้นอยู่กับว่า เราจะมองเห็นมันหรือเปล่า เพราะความจริง โลกมันกว้างเกินกว่าที่เราจะเหยียบย่ำ การออกเดินทางเพื่อค้นหาสิ่งแปลกใหม่ จึงเป็นคำตอบของเหล่านักเดินทาง หลังจากผ่านค่ำคืนที่เมื่อยล้า จนแบตร่างกายผมแทบจะเหลือศูนย์ แต่การที่ได้ตื่นขึ้นมาชาร์จแบตในยามเช้าที่ภูสอยดาวแห่งนี้ มันเหมือนกระตุ้นอะดรีนาลีนในร่างกายผมทำงานให้ดีขึ้น จนเกือบลืมไปแล้วว่า ร่างกายแขนขานั้น ปวดเมื่อยเพียงใด เราล้างหน้าแปรงฟันด้วยน้ำแร่ธรรมชาติจากลำธารนี้ ซึ่งผมยังแอบคิดว่ามันน่าจะดื่มได้ แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะลอง
เที่ยวคนเดียวเนี่ยก็ไม่ต้องกลัว
มีอยู่แล้วเขตเนี้ยเอาจริงๆเมื่อคุย
เหมือนคนเมาเนื้ออย่างนี้เหรอ
ก็ไอตอนที่เช้าพี่ขึ้นรถนั่นแหละ
สภาพมันลงไม่ได้
และนี่คือบทสนทนาระหว่างเพื่อนร่วมทาง ที่เป็นเหมือนกระจกเงา สะท้อนมุมมองตัวผมจากภายนอกได้ดีเลยทีเดียว และผมก็คงจะไม่ลืมที่จะเก็บพวกเขาไว้ในความทรงจำเก็บไว้ในคลิปนี้ ผมย้าย Tent มาแทนที่นักท่องเที่ยวคนเก่า ที่เพิ่งย้ายออกไป เพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับเจ้าดอกหงอนนาคมากยิ่งขึ้น ไอหมอกยังคงคละคลุ้ง ลอยต่ำ เหนือยอดหญ้า และทุ่งดอกหงอนนาคมาเป็นระยะระยะ มันทำให้บรรยากาศในการกาง Tent ของผมในครั้งนี้ ดูมีความสุขมาก และแล้ว เวลาแห่งความสนุกของวัน ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทุ่งดอกหงอนนาค และป่าสน มันสะกดให้ผมสามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดทั้งวัน ทั้งที่มีอีกหลายจุดที่สวยงามบนลานสนแห่งนี้ แต่ผมกลับไม่สนใจ ทันทีที่โหลดฟิล์มเสร็จ ผมลั่นชัตเตอร์อย่างเมามัน และก็ไม่ได้คิดหรอกว่า ภาพที่ได้ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ ในวันที่หมอกลงจัด และเสียงสรรพสัตว์เงียบกริบ สถานที่ในตำนานจะปรากฏขึ้น เบื้องหน้าผู้โชคร้าย และมอบทางเลือกแห่งคำถาม อันไร้คำตอบ ให้แก่ผู้นั้น เรื่องราวของเจ้าแมวขนยุ่งกับชีวิตที่สับสนบนเส้นทางสายหมอกของมัน หนังสือนิยายเล่มโปรดเล่มหนึ่งที่มีความหมายกับชีวิตผมมากๆ เพราะบ่อยครั้งที่สับสน พอได้นึกถึงเรื่องราวของเจ้าแมวขนยุ่งตัวนี้ทีไร ชีวิตผมก็กลายเป็นเรื่องง่ายทุกครั้งไป บางทีผมก็ยังไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมคนเราต้องกินอาหาร3เวลา นี่ถ้ากระเพาะอาหารไม่ได้บีบตัวให้รู้สึกเจ็บ ผมก็คงจะวนเวียนอยู่ในลานสนเช่นเดิม ผมจัดการกับความหิวในช่วงบ่ายนี้ ด้วยกาแฟ พร้อมกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ง่าย และลงตัวที่สุด แต่ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนผมหายไปไหน ครูถังสำหรับรองน้ำและขันยาง สองสิ่งนี้คือสัญลักษณ์แห่งความลำบากคูณสองที่คุณจะได้รับ นอกเหนือจากการเดินทางเพื่อพิชิตลานสนอันแสนจะตื่นเต้นแล้ว การที่ได้ตักน้ำอาบจากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติชั้นดีที่อยู่ตรงหน้านี้ สำหรับผมแล้วมันพิเศษยิ่งกว่า คุณอาจเคยเห็นภาพวาดในนิยายที่งดงามเกินจริง แต่ที่ภูสอยดาวมันงดงามยิ่งกว่า เพราะมันสัมผัสและรับรู้ได้ว่ามีอยู่จริง ผมไม่อาจรู้ถึงชีวิตหลังความตาย และการมีอยู่จริงของนรกหรือสวรรค์ ถ้าอิงจากละครจักรจักรวงศ์วงศ์หรือหนังแฟนตาซีเรื่องยาว สำหรับผมแล้ว ที่นี่มันคือสวรรค์บนดิน แต่ขาดไปอยู่อย่างหนึ่งที่ผมยังหาไม่เจอ นั่นก็คือ นางฟ้าใจดีผู้ลือโฉม ผมวนกลับมาทางเดิม เพื่อหวังว่าจะได้ชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็นบ้าง แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น ผมมีภาพจำในวัยเด็กที่ชอบหนีเรียนในคาบวิชาคณิตศาสตร์ หลังโรงเรียนมีป่าละเมาะเล็กๆที่ผมและเพื่อนๆไม่กี่คนชอบเข้าไปวิ่งเล่น และวางกับดักเพื่อจับสัตว์ป่า แต่ดันได้แม่ไก่ของชาวบ้านมาแทน และหลังจากนั้นไม่นานเพื่อนผมก็มีเลือดอาบเต็มใบหน้า เพราะลูกธนูที่ปักกลางหน้าผาก จากฝีมือที่พวกเราแบ่งข้างยิงใส่กันเอง น่าแปลกใจไม่รู้อะไรดลใจให้ผมนึกถึงเรื่องนี้เรื่องน่าอัศจรรย์สำหรับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ อากาศของที่นี่ในหนึ่งวันจะมีเกือบทุกฤดู เหมือนที่พี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานได้บอกกับผมเอาไว้ เรื่องราวบนภูสอยดาวกับบันทึกในแบบของผม ดินแดนในนิยายที่มีอยู่จริง สวรรค์บนดินในชาตินี้กลิ่นไอ สายลม สายหมอก และความทรงจำที่งดงาม จะยังคงติดอยู่ในใจผมตลอดไป และคงเฝ้ารอวันคืนที่จะได้หวนกลับมาในอีกสักวัน